ผมมีดวงไว้เสี่ยงโชค รอสีเขียวมาแล้วก็ลงสีเขียวตามเลยใช่ไหม
เขียวปะเนี่ยไม่เขียวไม่เขียว
ยังไม่ใช่ เอ้ยเมื่อไหร่สีเขียวจะมาวะพี่มันต้องรอนานสักแค่ไหนวะ
แป๊บนึง ทำให้เป็น50,000ก่อน ไม่รู้ก็รอไปเรื่อยๆดิ
ได้เล่นนี้สักรอบดีกว่า
มา ยากันเสร็จหรือยัง ยากันเสร็จหรือยัง
หมดแล้ว
ก่อนได้มีรถตกน้ำ
สนใจคิดไงว่าเบลนี่ทำงานคนเดียวแล้วเราว่าเล่นคาสิโนเนี่ยเฮ้ยสีเขียวแล้ว
เฮ้ยเขียวแล้วใช่ปะเขียวแล้วเขียวแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
รถตกน้ำที่เหมืองครับ
รอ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 
มาด่วนๆเลยนะ
รอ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 ให้ทันให้ทัน
อยู่ตรงไหนอะตรงเหมืองอยู่ตรงไหนพอเส้นหลักๆหน่อย
ทันทันทัน
ตอนนี้อยู่
อาจจะออกวอลก่อนเนาะ
ตรงสะพาน
นี่ไง
ออกวอลละ
เอาดิเอาดิ เอาดิ
สะพานตรงไหนวะ
กูมีดวงไว้เสี่ยงโชคเฮ้ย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 
เฮ้ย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 ไอ้โบไอ้จะบอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไปได้ไงเป็นไปได้ไงเป็นไปได้
ไอ้โบไอ้โบไอ้เหี้ย
ไอ้เจ๊เป็นไปได้ไงวะ
ไม่แล้วมัน
มีคนเขา
700,000ไอ้เหี้ย 700,000
ตกน้ำอ่ะ
700,000ไอ้เค
สัตว์เอ้
แล้วเราก็ลงน้ำช่วยด้วย
ย
ไอ้ได้ผลนะสมจันได้ผล
ซึ่งเราก็ตกน้ำเช่นเดียวกัน
โอ้โห
โอ้โห
สะพาน
จะอยู่หรือจะไป
ลอง
จะอยู่หรือจะไปเอา
สะพานขาวหน่อย
ไอ้เหี้ย
ดิกูได้อีกเนี่ยกูได้มาอีก40,000เนี่ย
กูมีดวงไว้เสี่ยงโชค ฝากธนาคารเลย
ดูรถเอานะขี่สามดอไอ้ขี่สามดอไปอะสามดอแล้วมีน้ำมัน
เอ้ยได้ไงวะได้ไงวะ
เชี่ยกูบอกมึงแล้วมึงเชื่อกูยังกูบอกมึงแล้วมึงเชื่อกูไหม
เชื่อแล้ว เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ
ไม่คืออยู่ดี้ๆในใจมันกูมันคิดไม่คือกูมึงรู้ไหมทำไมกูคิดคืออยู่ดีในใจกูมันคิดว่า
เออ
เอ้ยลองดูเอาวะ
เอาวะ
ลองดูเอาวะลองดูแล้วแบบกูเข้ามา
เข้าอุโมงค์เข้าปะ
เชี่ย สัตว์เอ้ย
เข้าค่ะ
เชี่ย
เอาเหรอ
เป็นไปได้ยังไงกัน
เชี่ยอะไรครับเนี่ย
มันเป็น
ไม่
ตรง
เชี่ย
อุโมงค์ เหมืองอะนะ
เออโชคดีอัดคลิปไว้ด้วยนะโอ้โห นอนตายตาหลับแล้วครับ
เขาตั้งหลัก
บอกแล้วครั้งเดียว
อยู่
อยู่ถนนล่าง18 27แล้วก็เป็นแม่น้ำ